สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์วันนี้หนูก็ได้ แค่ส้มตำปลาร้าแบบลาวๆนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลเนาะอยากกินแบบนี้นะคะ ผักก็อย่างที่เห็น <laughs> ยอดผงชูรสลวก ฝักกระถินควายนะกระถินใหญ่ ฝักอ่อนนะ แล้วก็ผักบุ้งคือแบบ มันไม่ไหวแล้วมันเหี่ยวนะคะ คือแบบถุงหนูไม่ได้มัดปากถุงไว้มันก็เลยเหี่ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็ยอดชะอมมีผักปลังลวก ยอดผักปลังลวกนะคะ กินเลย วันนี้ขอใช้ช้อนนะคะ จะออกไปข้างนอกมันใช้มือไม่ได้เดี๋ยว <laughs> คนอื่นก็จะได้กลิ่นติดมือ มันล้างลำบากนะ เม็ดกระถินก็เห็นไหมเนี่ย ซื้อมาไว้นานทั้งนั้นผักหนู แล้วก็ไม่ได้กินนะ สภาพก็อย่างนี้ <laughs> ดีนะมันไม่เน่า กินกับข้าวเจ้านะคะ ข้าวสวย ตามองไม่เห็นกล้อง มันทำงานไหม แซ่บ แซ่บมาก ตำเองนะคะ จัดพาข้าวพาปลามากินด้วยกันนะคะทุกคน ใครมีอะไรมากินบ้าง ใครกินอะไรไปบ้างนะคะ แซ่บ น้ำก็เต็มหน้า น้ำที่ยอดผักบุ้ง ผักบุ้งนานะคะ ยอดน้อยๆเล็กๆ อร่อยไม่ขืน ตอนซื้อมาใหม่ๆคือแบบยอดงามมาก ซื้อมาตั้ง2กำยังไม่ได้กินเลยเนี่ย เพิ่งจะมากิน อีกกำนึงก็ไหวแหล่ไม่ไหวแหล่เหมือนกันนะคะ <laughs> อันเนี้ยยอดแบบน้อยๆเล็กๆเนี่ยอ่อนๆเลย เอาไปผัดน่าจะอร่อยนะคะ ผักผงชูรสนี่หนูเคยกินเมื่อหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่เขาเริ่มแบบดังใหม่ๆเนาะ หนูอยู่ในเมื่อก่อนใช้ Facebook นะคะ เล่น Facebook อยู่ในกลุ่ม พืชผักนะคะชอบนะคะ ก็เข้าไปในกลุ่ม ขอสมัครเข้าในกลุ่มเขา พี่น้องคนไทยก็โพสต์นั่นโพสต์นี่ผักอันนี้ชนิดนี้ มีสรรพคุณแบบนี้แบบนี้ดอกไม้ ก็โพสต์กันต่างๆนะคะ สวัสดีทักทายกัน โพสต์รูปดอกไม้แต่เขาบอกเนี่ย ตอนที่ออกแรกๆเลยคือแบบคนโพสต์เยอะมากนะคะ สรรพคุณทางยาก็แก้เบาหวานแก้อะไรก็ไม่รู้แก้เยอะนะคะ แก้โรคได้เยอะเนาะ บรรเทาโรคนะคะ ช่วงดังใหม่ๆอะแพง แล้วไม่ค่อยมีวางขายหรอกนะคะ แล้วแม่หนูเขาก็ได้ต้นพันธุ์มาจากเพื่อน เขาไปปลูกที่ข้างบ้าน พอหนูไปบ้านแม่หนูก็เก็บมากิน ช่วงแรกๆก็คือแบบแย่งกันกินนะ เพราะมันเพิ่งดังอะเนาะ แต่ช่วงหลังๆมาคือแบบ <laughs> ไม่มีคนเก็บกินเลย อันนี้ซื้อมานะคะ หมดนี่20 บาท ซื้อมากำละ10 บาท กำใหญ่แซ่บแซ่บมาก ชะอมเนี่ยหนูเป็นคนที่แบบกินอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะ ชอบกินใบแก่ๆนะ แก่ๆกลางๆแบบนี้นะ ชอบมาก เพราะอะไร เพราะว่า อุ้ย น้ำ มันๆ แล้วก็ออกหวานนะ มันเนาะ แล้วก็หอมมาก หนูไม่ชอบยอดอ่อนๆเขานะคะ แต่ถ้าแบบกินแบบลวกจะชอบยอดอ่อนๆนะ ก็กินได้หมด ยอดอ่อนยอดแก่ แต่ถ้ากินสดอะ แบบใบแก่ๆแบบเนี้ยอร่อยกว่า ใครไม่เคยกินลองดูนะ มันไม่มีรสขมเลยนะ แต่ถ้าเป็นยอดอ่อนนะเรากินสดๆอะ มันจะติดขมเนาะ ติดขมหน่อยๆ สับ กี่นาทีแล้ว ตาก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมแหละจ้องไปเถอะ ยอดปักปัง ลวกสุกเกิน เสียงรถมอเตอร์ไซค์ข้างนอก แปนเป็นแปน เสียงเพลงข้างนอกดังมาก เค็มแล้วหิวน้ำ พักนี้หนูอ้วนนะคะ อ้วนกิน แล้วก็ดื่มน้ำเยอะ เมื่อก่อนไม่ค่อยดื่มน้ำ พอดื่มเหล้าเห็นไหม ช่วง ต้นปีหรือเปล่าหรือปีก่อน หนูดื่มเหล้านะ แล้วผอม ทั้งๆที่กินข้าวนะ แต่ก็กินนั่นแหละ แค่วันละมื้อนะ แต่อ้วน แต่ผอม เพราะว่า เหมือนกับว่าเหล้ามันไปนั่นนะคะ เกี่ยวกับร่างกายอะเนาะ แต่พอหันมาดื่มเบียร์ หยุดเหล้า หันมาดื่มเบียร์แบบอ้วนเนี่ย บวมเห็นไหม หน้าบวมเบิ่ม พุงนี่ไม่ต้องพูดถึง แทบจะล้นหน้าอกแล้ว หนูเป็นคนที่แบบว่าดื่มเหล้าแล้วไม่ลงพุงนะคะ ไม่ลงพุงนะ ไม่อ้วน ไม่อ้วนด้วย ดื่มไม่ได้ ต้องหันมาดื่มเบียร์ หัวใจไม่ดีนะ ดื่มเบียร์ไม่มีปัญหา หัวใจทำงานปกติ ถ้าดื่มเหล้าเมื่อไหร่ เอาละ เคยเข้าห้องฉุกเฉินมา 4 ครั้งแล้วนะ แต่แปลกนะ หนูดื่มตะกิล่าได้เนาะ แปลก แต่ดื่มวันนึงก็ไม่เกิน3ช็อตเล็กๆนะคะ แค่นั้นอะ แล้วก็ดื่มเบียร์ เริ่มละกึดกึดกัดกัด หน้าตาหนูก็จะดูโกนๆนิดนึงนะ ถอดขนตาออก ขนตาที่ไปต่อถาวรมา มันหมดอายุแล้ว ก็คือ มันหมดอายุเพราะอะไร เพราะขนตาจริงเราเริ่มยาวขึ้นอ่ะ เขาก็จะล้มนะคะ ล้มเป็นทาง แล้วก็หลุดบ้าง เป็นบางช่อนะ ก็เลยถอดออก ตอนนี้หนู พักก่อน ตาหนูก็ดูโตขึ้นมาเนาะ นิดนึงเนาะ <laughs> แซ่บมากค่ะ กินข้าวหอมมะลิมันก็ จะติดช้อนนิดนึงเนาะ โอเค พอแล้วนะคะ กินหลังกล้องเนาะ ขอไปกินต่อหลังกล้องนะคะ ก็คลิปนี้หนูก็ขอลาไปก่อนเนาะ หนูก็ได้เมนูส้มตำปลาร้าแบบลาวๆนะคะ ผักก็มีผักยอดผงชูรสลวก มียอดชะอม มีฝักกระถินอ่อน มีผักบุ้งนาแบบเหี่ยวๆ โอเค ลาทุกคนไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพระอวยพรนะคะ ให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำๆรวยๆทุกคนนะคะ ทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ลากันไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมมาตลอด อึ๊บ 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 อึ๊บ